ลูกชายเส้นชีวิตสั้นแต่เขาใจเย็นมากเลยค่ะ ส่งลายมือมาให้ดูสิคะ จะได้อธิบายได้ถูกต้อง หนึ่ง มือเขานิ่มเหลวไหม นะ ถ้านิ่มเหลวเขาก็จะเป็นคนเฉื่อย นะคะ เส้นสมองยาวไหม นะคะ เส้นสมองยาวไหม นะคะ ถ้ายาวความคิดความอ่านเขาก็จะช้า จะเป็นอารมณ์ศิลปินนะคะ แต่นี้ดูว่า สั้นทั้งสองมือหรือเปล่า สั้นมือซ้ายหรือสั้นมือขวา ถ้าสั้นมือซ้ายก็เป็นอารมณ์ส่วนตัว ถ้าสั้นมือขวาก็เป็นเรื่องงาน ฉะนั้นขอดูลายมือนะคะ มือเขานิ่มเหลวไหม นะคะ ต้องดูหลายๆจุด คำว่าใจร้อนเนี่ยเราใช้คำว่าการควบคุมอารมณ์ แล้วต้องดูด้วยว่าเขาอายุเท่าไหร่ นะคะ แล้วอายุเท่าไหร่ บางคนเนี่ยนะคะ เส้นชีวิตสั้นมากแต่ก็อยู่ได้ ถ้าเขาเป็นคนจิตใจดีปฏิบัติ ต้องดูด้วยเด็กคนนั้นอายุเท่าไหร่ นะคะ หรือคนนั้นอายุเท่าไหร่ แล้วเขาทำงานอะไร ลายมือนะคะ ชีวิตเส้นชีวิตสั้น แต่กลายเป็นคนนิ่งได้ ถ้าเข้าปฏิบัติธรรมสู่ระดับหนึ่ง นะ ต้องดูด้วยค่ะ ส่งลายมือเข้ามาเลยค่ะ จะอธิบายให้ฟัง นะคะ อ่ะ อันนี้เป็นคำถามที่ดีค่ะ ขอบคุณ ขอดูลายมือค่ะ